น้องไปไหน น้องวิ่ง เร็ว พี่คิวไปไหน ไอ้ทำอะไร พี่คิว ดูน้องนี่เร็วเข้ากรงกับน้องเร็ว สวยเปล่า สวยไหมลูก น้องเล็กวิ่ง น้องเล็กวิ่ง น้องเล็ก ดูอะไร
รู้จักดูเปล่า
ดูจากภูเขา เขาอยู่ไหน
เก่า
ไหน ใช่เหรอ ใช่เปล่า
ใช่
ใช่ ภูเขาสีอะไร
เหลือง
สีเหลืองไหนตรงเหลืองมันเหลืองตรงไหนเนี่ย
อืมอืมไก่
มันสีเขียวอะน่ะ พี่คิว น้องมังนี่ พี่คิวมาแล้วน้องพี่คิวมาแล้ว ภูเขาสีอะไร ไหนภูเขาที่ไหน มีตัวอะไรบ้างเมื่อกี้เราไปเล่นตรงไหนมา
ในดู
ดูตรงนู้นเปล่ารถไฟ รถไฟอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนู้นแล้วน้องเล็กอยู่ไหน น้องเล็กเอาดิน้องเล็กอยู่พี่คิว ไหนเห็นต้นไม้รูปหัวใจป่ะลูกลมแรงลมแรง ครับ
ของคณะตัวถัง
เออ ลมลมทางโก้งดูพี่คิวธัญญายกมือ ธัญญาถ่ายรูป เล็กก่อนกันเร็ว
ใน
ไม่เข้าในกรงหรอก
ใน
อ้าว น้องไปเข้าในกรงเข้ากับใครอ่ะเอาพี่คิวไปเข้ากรงกับน้องป่ะ คิวไปเข้ากรงกับน้องป่ะ เร็ว